สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะพาทุกคนมากินมะกอกป่านะเจ้า แก้ไขลับนะเจ้า ไขลับเมื่อวันขนาดเลยนะเจ้า อันนี้อันผ่าครึ่งเรียบร้อยนะเจ้า ถ้าเฮาบ่ผ่าบ่เอาแก่นออกก็จะเป็นจะอี้นะเจ้า วิธีกินก็บีบแก่นมันออกนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกตาแดงนะเจ้า ปาดเข้าไปนะเจ้า ค่ะ จะหื้อเหมาะก็ใส่ผักจีนะเจ้า ผักจีไทยนะเจ้า ถ้ามีผักป้อมเปอร์ตวยก็ใส่ผักป้อมเปอร์ตวยก็ได้เลย อันนี้เปิ้นฮ้องผักป้อมเปอร์ก่อ บ้านอันฮ้องผักป้อม <laughs> สว่างไปถึงเจียงใหม่เลย แหมขม หวานจ้อยๆ เลยนะเจ้า หวานติดปาก ต๋าเป่งลึงนะเจ้า อยู่เวียงเป๊า ต๋าเป่งลึงไปถึงเจียงใหม่เลยนะเจ้า อันนี้น้ำพริกตาแดงแม่ตำเองนะเจ้า ใส่เข้าไปนะเจ้า หอมป้อมนะเจ้า หอมป้อมหรือผักป้อมเปอร์อันเดียวกั๋นก่อ บ่แน่ใจ๋นะเจ้า อันเป๋นคนเกิ่งเมืองเกิ่งไทยนะเจ้า <laughs> มาแหมผางนึ่งนะเจ้า ยัดเข้าลงไปเนาะ นะ ต๋าเป่งลึงนะ วิธีแก้ไขลับนะเจ้า มะกอกป่านะเจ้า ช่วงนี้ก็เป๋นฤดูมะกอกป่าเนาะ ต๋ำน้ำพริกมะกอกก็ลำนะเจ้า ต๋ำเฉพาะน้ำพริกมะกอกเนาะ ใส่ถั่วเน่าแคบเหียนะเจ้า ใส่น้ำพริกป๋าก็แซ่บนะเจ้า ใส่ซ่าใส่ยำก็แซ่บนะเจ้า มะกอกเนาะ ใส่ต้ม เอ้ย ต๋ำส้มนะเจ้า ส้มต๋ำลาวนะเจ้า ใส่มะกอกป่าได้แซ่บนะเจ้า แหมสักแก่นบ่ <laughs> ลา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  ลาลาลา อืม ผักป้อม ผักป้อมหรือว่าผักชีไทยนะครับ อ่า เออ ยัดเข้าไป อืม <laughs> กำว่าต๋าเป่งลึงอะเจ้า ใส่หัวหอมถ้าจะลำนะ ใบหอมก็มีนะ ลองผ่อบ่ หอมยังบ่เกยกิ๋น แต่ผักป้อมนี่เกยกิ๋น ม้วน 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 นะ ต๋อนแรกจะกิ๋นเผิกเดียวนะเจ้า ผ่านไปผ่านมาผ่านไปสองแก่นแล้วนะ ว่ามันแซ่บนะเจ้า <laughs> อันเป๋นคนมักส้ม อันนี้หัวหอมนะเจ้า ใบหอม เปิ้นฮ้องว่าจะดีขนาด ต๋าเป่งลึเป่งลึงเลยนะ ผักชี ใส่ลงไป